ธีรรัตน์ซัดวิโรจน์หยุดใช้วิธีสกปรก การประชุมสภากรุงเทพมหานคร สมัยประชุมสามัญสมัยที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อพิจารณาญัตติร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 วงเงิน 90,000 ล้านบาท ได้มีการเสนอตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติจำนวน 37 ราย แบ่งเป็นสัดส่วนของสก. 28 ราย และฝ่ายบริหารกทม. 9 ราย โดยมี 2 รายชื่อคนนอกที่ไม่ได้เป็นสก.ซึ่งมาจากโควต้าของพรรคก้าวไกล ผลปรากฏว่ารายชื่อกรรมการวิสามัญฝ่ายสก. 28 ราย ไม่ปรากฏรายชื่อ 2 คนนอกที่พรรคก้าวไกลเสนอเป็นคณะกรรมการวิสามัญ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อ และประธานคณะกรรมการยุทธนโยบายกทม.พรรคก้าวไกล จึงได้โพสต์ข้อความทางแพลตฟอร์ม X กล่าวถึงพรรคเพื่อไทยว่าในการประชุมมีสก.หลายคนเสนอรายชื่อเพิ่มเกินกว่าที่ตกลงไว้ 37 ราย ที่ประชุมมีมติการลงมติให้ลงคะแนนคัดเลือกรายชื่อรายคณะกรรมการแบบลับ แต่ไม่เปิดเผยรายชื่อคนโหวต ผลปรากฏว่าไม่มีรายชื่อคนนอกทั้งสองคนที่ก้าวไกลเสนอเป็นคณะกรรมการวิสามัญตามที่มีการเสนอในตอนแรก คณะกรรมการงบกทม.มี 36 คน พรรคเพื่อไทยใช้แท็กติกเสนอคนมาเกินแล้วให้โหวต นายวิโรจน์กล่าวว่าไม่เคยคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะใช้วิธีการแบบนี้เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบงบกทม.ผมเพิ่งรู้ว่าที่ต้องดิ้นรนโดยไม่จำกัดวิธีแบบนี้เพราะขุมทรัพย์งบแปลมีมูลค่าสูงถึง 5,000 ล้านบาท นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สส.กทม.พรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความตอบกลับนายวิโรจน์ทันควันว่าขอให้คุณวิโรจน์หยุดใช้วิธีสกปรกในการทำลายกันทางการเมือง สภากทม.จะมีมติดำเนินการอย่างไรก็มีกลไกของสภาในการพูดคุยกันของสก.การตรวจสอบฝ่ายบริหารก็มีตัวแทนทุกพรรคร่วมทำหน้าที่อยู่แล้ว การว่าร้ายพรรคอื่นปราศจากข้อเท็จจริงไม่น่าจะเป็นวิธีของพรรคการเมืองที่ประกาศว่าจะทำการเมืองใหม่